เอาแม็กเดินน้ำไปแม็กเดินน้ำน้ำไปแล้วก็พูดพูด้ยเ้ยยเฮ้้ยยเฮ้ยเ้ย้ด้วยแหละเฮ้ย คนละพูดด ah, <unserem> ีว่านี่คืออะไรแม่พูดแ่ดมีใครอยู่นไมมีครหมับไม่มีรอ้ยลมีมั้ยันนมั้ย นี้ด้วยคนนี้ด้วยคนย <c oughs> คนี้ด้วย <c oughs>